คนอีกรอบหนึ่งครับ อยากจะบอกว่า คอนเสิร์ตของเราวันนี้เขียวทั้งงานเลย สวัสดีแฟนคลับพี่นัททิวด้วยนะครับ ส่วนใหญ่คนใช้สีเขียวหน้าตาดีทุกคน อ้าวเข้าเรื่องวันนี้คอนเสิร์ต Battle นั่นสิ คอนเสิร์ต Battle คชาออกมาปล่อยไปแล้วหนึ่งชุดนะกับเพลงตัวเองครับผมแล้วก็ เพลงอีกเพลงหนึ่งมีชื่อว่า เจ็บไปเจ็บมาซึ่งปล่อยไม่เต็มถ้าใครอยากฟังเต็มๆก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ แฟนคลับพี่นัททิวหลายๆคนสงสัยคชาออกมาบ่นอะไรเมื่อไหร่พี่นัททิวจะออก พี่นัททิวพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไอ้ยะ
น้องพูดส่งมาเลยพูดส่งมาเลย บอกว่าเชิญพบกับพี่นัททิวสุดหล่อได้เลยครับ
โอเคนะตะกี้ไม่มีใครได้ยินนะครับอะอะไรนะพี่เดี๋ยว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  อะไรอะไรหล่อๆนะครับ
บอกว่าเชิญพบกับพี่นัททิวสุดหล่อ
เชิญพบกับพี่นัททิวสุดหล่อ
ใช่ประโยคง่ายๆพูดง่ายๆครับ หรือถ้าน้องรู้สึกลำบากใจมากไม่ต้องก็ได้ครับ
อ่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและต่อไปนี้นะครับก็เตรียมตัวพบกับพี่นัททิว สุดหล่อสุดหล่อครับ